สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับใน CHECKCHECK เช็คให้พร้อมก่อนพบแพทย์ซึ่งวันนี้พี่ด้าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากและดีใจมากที่ได้มาเจอคุณหมอวันนี้
ค่ะ
เพิ่งรู้ใช่ไหมว่ากลับไปสวีเดนมาคุณแม่เจอก้อนแล้วก็ต้องเข้าเรียกว่าวิธีระบบการจัดการกับตัวแบบว่าก้อนเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคีโม
อืม อ๋อ ใช่ ทำคีโม
ใช่
ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่แบบว่าสนใจเรื่องนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกันกับวิธีนะการทำคีโม หรือว่าเคมีบำบัดนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอนะคะชื่อว่าคุณหมอธเนศ เดชศักดิพงศ์อยู่กับเราเรียบร้อย สวัสดีนะค
คุณหมอส
สวัสดีครับ
ะ
วัสดีค่
สวัสดีครับ
คุณหม
ะ
สวัสดีครับ
อชิมนะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
คุณหมอชิม
คุณหมอชิม
ชื่อน่ารักมากคุณหมอ
ค่ะ
ถามคุณหมอเลยดีกว่าหลายคนอาจจะได้ยินคำว่าคีโมคีโมคีโมคืออะไรครับคุณหมอ
คืออะไร
ก็คือเคโมเนี่ยก็คือเคมีบำบัดหรือ chemotherapy นะครับ
ค่ะ อืม
มันเป็นยาชนิดหนึ่งซึ่งไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับแต่ยาตัวนี้มันออกฤทธิ์ที่ค่อนข้างจำเพาะหน่อยก็คือว่ามันจะไปฆ่าเซลล์ที่มันเจริญเติบโตเร็วในร่างกายดังนั้นเนี่ยมะเร็งเนี่ยก็คือเซลล์ปกติในร่างกายของเราเนี่ยนะครับที่มันเจริญเติบโตเร็วเวลาเคมีเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็จะไปฆ่าเซลล์พวกนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ทีนี้ค่ะทำคีโมค่ะคุณหมอ มันมีกี่ประเภท
เคมีเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทครับ
ครับคุณหมอ
อย่างที่หนึ่งก็คือแบบยากิน
ค่ะ
เคมีบางชนิดสามารถกินได้อย่างเช่นเคมีที่รักษาในมะเร็งลำไส้ใหญ่บางชนิด
อ๋อ
อ๋อครับ
สามารถเป็นแบบรับประทานได้นะครับ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งก็คือยาฉีดยาฉีดเราไม่ได้เอาคนไข้มานอนแล้วฉีดอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นน้ำเกลือธรรมดานะครับอันนี้ก็อาจ
อ
อ๋อื
จะฉีดทุก2อาทิตย์หรือทุก3อาทิตย์หรือทุก4 อาทิตย์แล้วแต่สูตรไปครับ
ม ค่ะ ค่ะ ทีนี้สงสัยว่าบางคนก็บอกว่าการมีไปทำคีโมกับฉายแสงเนี่ยมันเหมือนกันไหมคะ
คนละอย่างกันครับ
ครับ
ต้องเข้าใจว่าการรักษามะเร็งเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2อย่าง
ค่ะ
อย่างที่หนึ่งก็คือการรักษาเฉพาะจุดนะครับการรักษาเฉพาะจุดก็จะเป็นการผ่าตัดและก็การฉายแสง
ค่ะ อ๋อ
อืม
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการรักษาด้วยยาซึ่งจะไปทั่วร่างกายไปฆ่าสิ่งเล็กๆที่เรามองไม่เห็นก็จะประกอบด้วยยาเคมีบำบัดยามุ่งเป้าแล้วก็ยาภูมิคุ้มกันบำบัดครับ
ค่ะ อืม
ครับคุณหมอเพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งจะทำคีโมได้เนี่ยฮะต้องอยู่เขาเรียกว่าต้องเป็นมะเร็งในเลเวลไหนครับคุณหมอแล้วต้องทำบ่อยไหมฮะ
อืม
จริงๆเนี่ยอยากให้เข้าใจหลักของเคมีก่อนก็จะมีทั้งหมด3อย่างนะครับ
ครับ
อันดับหนึ่งคือก่อนผ่าตัดเพื่อลดขนาดของตัวก้อนทำให้ผ่าตัดง่ายขึ้นนะครับอันดับที่2เนี่ยก็คือหลังผ่าตัดหลังผ่าตัดเนี่ยคือเวลาเราผ่าไปเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นเซลล์เล็กๆดังนั้นยาเคมีเนี่ยจะไปฆ่าเซลล์เล็กๆที่ตาเปล่ามองไม่เห็น
อ๋
อืม
เพื่อลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำ
อ
ค่ะ
ฮะ
อันดับที่3คือระยะกระจายไปแล้ว
ค่ะ
การให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นอาการดีมากขึ้นแล้วก็อยู่ได้นานมากขึ้นครับ
อืม
คุณหมอและการทำคีโมบำบัดเนี่ยสามารถใช้กับคนไข้ทุกคนที่เป็นโรคมะเร็งได้ไหมครับ
คือสามารถขึ้นอยู่กับตัวโรคโรคบางโรคเนี่ยตอบสนองกับยาเคมีบำบัดดี
ฮะ
อืม
ส่วนโรคบางโรคเนี่ยก็อาจจะตอบสนองกับยาชนิดอื่นที่ค่อนข้างดีกว่าแต่คนไข้ที่จะรักษาเนี่ยหนึ่ง ก็ต้องแข็งแรงน้ำหนักคงที่ไม่ใช่ว่าโอ้อ่อนสวอยนั่งรถเข็นนอนติดเตียงอันนี้อาจจะไม่เหมาะสมนะครับอันนี้
อ่า ฮะ
อืม
คือสภาพร่างกายโดยทั่วไป
ค่ะ
อย่างที่2ผลเลือดก็ต้องผ่านด้วยเม็ดเลือดขาวก็ต้องดี
ฮะ
เกล็ดเลือดก็ต้องดีเม็ดเลือดแดงก็ต้องดีค่าไตค่าตับก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ปกติพอสมควรซึ่งสิ่งพวกนี้จะดีได้ก็ต้องมีสภาพจิตใจที่ดี รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็มีสภาพแวดล้อมคนดูแลที่ค่อนข้าง
อืม
support ดีพอสมควรครับ
อืม
อืมค่ะ
เอาละฟังคุณหมอมาสักพักแล้ว
อืม ค่ะ
คนทางบ้านอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เห็นภาพหรือว่าอยากรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาคีโมเข้าไปโอ้โหแบบตามท่อใส่น้ำเกลือมันจะเป็นยังไงนะฮะเรามีภาพมาให้ดูกันเลยครับ
ใช่ มันจะเป็นยังไง
ครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า เข็มนะครับฉีดเป็นน้ำเกลือนะครับไปใช่แล้ว
น้ำเกลือปกติ
ค่ะ
ก็ใส่เคมีไปตรงแขนคราวนี้ไอ้ตรงสีม่วงๆเนี่ยมันก็จะเป็นเคมีบำบัด
ฮะ
อา
ก็จะล่องลอยไปตามกระแสเลือด
อ๋
ค่ะ
คราวนี้เห็นเซลล์มะเร็งไหมครับเซลล์มะเร็งจะเป็นสีม่วงๆหน้าตาน่ากลัวลอย
อ
ค่ะ
อยู่ปะปนกับเซลล์ปกติเนี่ย
อืม
ฮะ
ครับเซลล์ม่วงๆแบบนี้ครับ
ค่ะ
เคมีตัวเล็กๆเนี่ยมันก็ไปตามส่วนต่างๆของร่างกายพยายามหาว่าไอ้เซลล์เนี้ยมันอยู่ไหนในร่างกายบ้าง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อืมนี่ไง
เนี่ยพอ
เจอแล้วเจอ
เจอแล้ว
มันเจอละ
แล้ว
เจอแล้ว
เคมีละมันทำให้เซลล์นี้มันระเบิดแล้วมันก็ตายไป
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ใช่มัน
เหมือนเอากระสุนไปยิง
ใช่ครับใช่ให้แบบเซลล์มะเร็งมันตายไปแล้วพวกนี้มันก็จะค่อยๆไปตามไตกรองผ่านระบบทางเดินน้ำเหลืองแล้วครับออกทางปัสสาวะส่วนเซลล์นี้คือเซลล์ปกติในร่างกายที่แข็งแรงถ้าเกิดว่าไม่เจริญเติบโตเร็วก็จะไม่โดนทำลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะไม่ยุ่งเลย
ค่ะ
ใช่ก็จะไม่ยุ่งเลย
ฮะ
อื
เพราะว่า
ม
เคมีคิดว่าอันนี้มันน่าจะเป็นตัวดีละนะครับแต่ว่าเกิดเซลล์นี้มันหน้าตาน่าเกลียดหน่อยเราก็จะโดนทำลายไปด้วยประมาณ
ค่ะ
ครับ
อืม
นี้ครับ
คุณหมอแล้วคีโมที่เวลาฉีดเนี่ยจะอยู่ในร่างเราประมาณกี่วันครับ
ขั้นตอนทำแบบนี้
ขึ้นอยู่กับสูตรบางสูตรเนี่ยอยู่ประมาณสัก1อาทิตย์บางสูตร2อาทิตย์บางสูตรอยู่3อาทิตย์ดังนั้นเนี่ยการที่จะอยู่นานไม่นานเนี่ยหมอก็จะนัดเป็นรอบๆถ้าสูตรไหนอยู่นานก็จะนัด2-3อาทิตย์ครั้งหนึ่งถ้าสูตรไหนอยู่สั้นหน่อยก็อาจจะ2อาทิตย์1ครั้งครับ
ครับ อยากรู้แล้วว่าพี่ด้าว่าจริงๆแบบว่าการขั้นตอนการเตรียมตัวเพื่อจะเข้ารับการคีโมเป็นยังไง
ค่ะอืม ใช่ อ่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมใครที่อยากรู้ว่าขั้นตอนในการเตรียมตัวในการทำคีโมนะคะก่อนไปทำคีโมเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างวันนี้ไปชมจาก VTR กันเลยค่ะ
ช่วยด้วยครับเหมือนผมจะเป็นโรคมะเร็งหัวใจเรื้อรังครับเพราะรักใครไม่มีใครรักตอบ หยอกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่แผนกเคมีบำบัดครับของโรงพยาบาลรามาธิบดีครับผม เขาบอกว่าการรักษาด้วยเคมีบำบัดเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ และขั้นตอนการรักษาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปดูเนี่ยนี่ผมเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว วัดความดัน วัดไข้ จ่ายตังค์เรียบร้อย นี่ทันสมัยนะ เดี๋ยวนี้เขามีนี่ด้วยนะ เสร็จปุ๊บมาวางเลย มาวางปุ๊บแล้วนี่ผมถือไว้รอพี่เขาเรียก ระหว่างรอก็แก้เหงานะฮะ เอ๊ะรีโมทไม่น่าจะใช่ฮัลโหลครับพี่อ๋อถึงแล้วล่ะฮะ เรียบร้อยและตอนนี้เราอยู่กันที่แผนกครับหน่วยบำบัดระยะสั้นไปดูกันเลยครับผม เหมือนยังมีเรื่องอ่ะ เขาชอบดึงใส่ผมเป็นไง ขำหน่อยเด็กพี่ต้องขำแล้วไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขาให้18มาเขาบอกวิ่งบนวิ่งล่างแล้วก็โต๊ด100ครับ
อ๋อ อ๋อตัว <laughs> ก็ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เขาให้เข้าเตียงหมายเลข18นะคะแต่ว่าเดี๋ยวคนไข้แวะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อ๋อเลข 18ใช่ไหมครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าไปนั่งที่เตียงหมายเลข 18
ไม่คือผมอะไม่อยากเข้าห้องน้ำผมมาปุ๊บแล้วผมอยากตรวจเลยแต่ผมไปตรวจเลยก็ได้
แต่ว่าเพื่อเตรียมความพร้อม เพราะว่ามันใช้เวลานานมากนะคะเดี๋ยวระหว่างแทงเส้นแล้วปวดปัสสาวะขึ้นมาในระหว่างทางค่ะ
อ๋อให้ มันจะเรื่องใหญ่ก็คือทำตัวเองให้สบายก่อนผ่อนคลายแล้วก็ไป
ใช่ ค่ะเตรียมเตรียมความพร้อมก่อน ใช่ค่ะ
โอเคได้เลยครับ เบอร์
เบอร์ 18ค่ะ
18 อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอเอกสารเล็กๆใบเล็กๆนิดนึงค่ะ
อ๋อนี่แหละครับ
เป็นใบนำทางนะคะ ทานข้าวมาหรือยังคะ
โอ้เรียบร้อยครับ
แวะเข้าห้องน้ำมาเรียบร้อยหรือยังคะ
ใช่ก็กินในห้องน้ำนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับห้องน้ำเรียบร้อยครับ
<laughs> เรียบร้อยนะคะ มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
รอแต่เกิดแก้ไม่หายครับแก้ไม่หายครับ
อ๋อ แต่ยาทานแล้วใช่ไหมคะยาประจำตัวโรคประจำตัวนะคะ
ได้ ทำตัวไม่มีครับเลยไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ โอเคค่ะ
โอเค
วันนี้จะมาให้ยาเนาะ ให้พยาบาลแทงแขน ให้ยาข้างไหนดีคะ
พยาบาลมาแทงคือพยาบาลคนอื่นหรือว่าพี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวพยาพี่ค่ะพี่จะเป็นคนแทงให้
อ๋อ ถ้าพี่ผมไม่ให้แทงแหละหยอกพี่หยอก ข้างนี้ข้างนี้ข้างซ้ายครับ
<laughs> ข้างนี้ทีเดียวเลยค่ะ พี่แทงทีเดียวได้เลย ทะลุเลยค่ะ
อุ้ย
<laughs> โอเค
หยอกพี่หยอกผมเล่นเลยแหละโอเคเดี๋ยวผมลองอย่างนี้ก็ได้ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนั่งรอนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะคะ
อันนี้คืออะไร
เตียงเป็นรีโมทนะคะ สามารถที่จะปรับได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นปรับเตียงขาขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ขาลงเป็นรีโมท
คือผมจะขึ้นเหนือเนี่ยกดอันนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าลงใต้ก็คือกดปุ่มนี้ค่ะ
ก็ โอเคครับโอเคงั้นเราไปเรียบร้อยครับ
ค่ะเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวนั่งรอสบายๆก่อนนะคะ
ครับพี่นุ่นขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่อย่างกับ first class อะครับน้องๆดูดิ เตียงก็สบายห้องน้ำก็สะอาดรอคิวก็ไม่นาน โรงพยาบาลรามาธิบดีครับนี่ฮัลโหล โกเล่นซ้ำเล่นซาก
มาแล้วค่ะคนไข้
ครับผม
เดี๋ยวพยาบาลแทงเส้นนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะคนไข้ไม่ต้องกลัวนะคะโอ้ยเส้นใหญ่มากเลย
ครับ <laughs>
โตเส้นนี้สวยค่ะ เวลาแทงเส้นให้ยาพยาบาลจะเลือกเส้นที่
มัน
ดูแล้วเฟรชนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดไม่บวมไม่แดงเนาะค่ะ นิดนึงนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ
ครับ อ่าขอบคุณครับโอ้โหไม่เจ็บเลยครับเนี่ยจริงผมไม่รู้สึกเลยเมื่อกี้ตอนเจาะปุ๊บอุ้ยนึกว่าแบบอยู่บนเมฆ
เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ทีนี้ในส่วนของการให้ยาค่ะพยาบาลแนะนำในส่วนของการแจ้งอาการผิดปกติของพยาบาลเนาะพยาบาลจะติดป้ายแจ้งอาการไว้ตรงนี้นะคะเช่น
ครับ
ถ้ามีไข้หนาวสั่นมีผื่น
ครับ
ให้รีบเรียกพยาบาลเลยนะ
แล้วผมเรียกพยาบาลยังไงเรียกตรงนี้
ไม่ต้องกังวลนะคะพยาบาลเดินอยู่แถวนี้ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อตลอดอยู่แล้ว โอเคครับ
เรียกดังๆเลยเนาะแล้วถ้าต้องการที่จะเข้าห้องน้ำก็คือให้แจ้งกับพยาบาลนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าถึงเวลาทานอาหารหรือยาที่ทานประจำ
ครับ
ให้ทานต่อเนื่องได้เลยไม่หยุดยา นะคะ
คือจะทำอะไรเนี่ยบอกพี่พยาบาลได้เลยเกิดอาการอยากกินข้าวอยากเข้าห้องน้ำบอกพี่พยาบาลได้เลย
ใช่ค่ะ บอกได้เลยค่ะไม่ต้องกังวลพยาบาลดูแลใกล้ชิดสนิทสนมตลอด
โอเคครับผม ดุดญาติมิตร
ดุจญาติมิตรค่ะ
โอเคครับขั้นตอนที่พี่พยาบาลพูดมามันใช้เวลานานไหมครับก่อนจะเสร็จเลยเสร็จจบเลย
ประมาณไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะรวมยาแก้แพ้ด้วย
1 ชั่วโมง ครับ
นะคะแล้วก็หลังจากให้ยาเสร็จก็จะมีการดูอาการหลังจากให้ยาประมาณ15นาทีถึง30นาที
ถ้าผมสรุปว่าประมาณตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ผมมานั่งตรงเนี้ยยัน
ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงครึ่งประมาณ
1 ชั่วโมง ก็ตีไป2ชั่วโมงบวกลบนิดหน่อย
ใช่ คนไข้ตอนที่ให้ยาต้องวางแขนนิ่งๆไม่ขยับแขนไปมานะคะ
อยู่เงี้ย
ไม่ได้ค่ะใช่ค่ะใช่ต้องนิ่งๆไว้ก่อน
ไม่ได้แล้วไม่ใช่แล้วต้องนิ่งๆไว้ก่อนแต่ข้างนี้ขยับไปเล่นนะ
ข้างนี้ขยับได้เลยค่ะขยับได้เลยยกเว้นแขนข้างที่ให้ยาอาจจะต้องวางนิ่งๆเนาะ
ระหว่างนี้ไปดูท่านอื่นก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ผ่านไปชั่วโมงครึ่งแล้วครับใกล้เวลากลับบ้านแล้วอะไรครับ
เป็นไงบ้างคะคนไข้
โหหลับไปตื่นหนึ่งเลยครับเมื่อกี้
เราไปตื่นหนึ่งสบายดีไหมคะมีอาการผิดปกติอะไรไหมตอนนี้
ไม่มีเลยครับปกติ
ปวดศีรษะมึนศีรษะ
ไม่เลยครับ
ไม่มีเนาะโอเคให้ยาเสร็จแล้วเดี๋ยวพยาบาลขอวัดความดันหน่อยนะคะ
วัดความดันนะครับ
ใช่ค่ะว่าปกติไหมนะ
ผมไปไม่เคยเจอเลยวัดความดันอ่ะไม่เจอหลวงพ่อเลย
<laughs>
<laughs> น่าจะคนละวัดใช่ไหมครับ
น่าจะคนละวัดค่ะอันนี้วัดความดันโลหิตค่ะ
อ๋อโอเคครับผม อ๋อผมนึกว่าวัดความดันถ้าความดันปกติผมก็กลับบ้านได้ใช่ไหมครับ
โอ ใช่ค่ะเพราะว่าอาการโดยรวมแล้วคือหลังจากให้ยาก็คือปกติเนาะ
สมมุติว่าถ้าสูงต่ำไปนี่ต้องทำยังไงครับ
พยาบาลก็ต้องมาประเมินอาการอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็แจ้งคุณหมอเจ้าของไข้ดูในส่วนของความผิดปกติในเรื่องของความดันนะคะใช่ค่ะเดี๋ยวพยาบาลถอดเข็มออกให้นะคะ
อ๋อ แล้วแต่เคสแล้วแต่เคสไปใช่ไหมครับ ได้ครับผม อันนี้มีประโยชน์อะไรนะผมอยากจะถามตั้งแต่เข็มนั่นแหละ
อ๋ออันนี้จะเป็นนาฬิกาเพื่อที่จะบอกว่าเราจะเริ่มยาตอนกี่โมง นะคะสมมุติว่าถ้าเราจะเริ่มยาตอน9โมงเราก็ปรับเป็นเวลา9โมงแล้วเราก็แขวนไว้แล้วถึงเวลาเราก็จะมาเริ่มยาให้คนไข้แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไปติดอีกเคสหนึ่งพยาบาลที่อยู่ในโซนใกล้เคียงเขาก็จะสามารถมาช่วยดูแลแล้วก็มาเริ่มยาให้คนไข้ได้ตรงเวลาและพี่ผู้ช่วยพยาบาลเขาก็จะได้มาวัดความดันให้คนไข้ตามเวลาที่เราเริ่มยา
มาดู สำคัญนะสำคัญนะเป็นไงมุรคอบนะครับเนี่ยแต่ดีนะนี่เข้าไปก็ไม่เจ็บจริงๆผมบอกเลยว่าตอนออกนี่โหก็ไม่อะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ นิดนึงนะคะ
<laughs> ยอมไม่เจ็บไม่เจ็บ
<laughs>
acting ครับแต่กลัวแบบคนดูง่วงไงอันนี้ผมต้องกดไว้ไหมครับ
กดไว้ประมาณ5นาทีนะคะ
กดตรงนี้ครับ
กดตรงนี้ค่ะ
อ๋อครับผม5 นาที
กดตรงสำลีไว้นะคะประมาณ5นาทีเพื่อไม่ให้เกิดรอยช้ำนะ
สำลี อันนี้ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวก็ถือเอกสารรับยากลับบ้านที่เภสัชได้เลยค่ะ
แล้วผมต้อง ขอบคุณครับ
ค่ะ
อยากจะไหว้สองมือแต่ผมต้องกดก่อน
ค่ะ ได้
ไป ขยันครับ
เตือนไปนะ
นี่ มารับยาเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวมีชื่อนามสกุลอะไรครับ
คงคิดวิเศษสิริครับ
มีแพ้ยาไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับถ้าคุณหมอจ่ายยากลับบ้านนะครับมี
ครับ
ยาลดอาการอาเจียนนะ
ครับผม
ทาน1 เม็ดก่อนอาหารเช้าเย็น
โอเคครับขอบคุณครับนี่เรียบร้อยแล้วรับยาเรียบร้อยเป็นไงครับขั้นตอนการรักษาด้วยเคมีบำบัดใครที่ต้องการรักษาด้วยเคมีบำบัดแบบนี้นะครับผมนี่ผมทำให้ดูแล้วก็บอกแล้วว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แค่นี้เองไปกลับบ้านดีกว่า
อื
เห็นการเตรียมตัวมาทุกอย่างแล้วคุณหมอ
ม ค่ะ
สงสัยอยู่อย่างหนึ่งคุณหมอครับระหว่างการเตรียมตัวเกี่ยวกับสภาพร่างกายกับสภาพจิตใจคุณหมออันไหนสำคัญกว่ากันครับ
สำคัญพอๆกันนะครับเนาะสภาพร่างกายก็พักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ครบ5หมู่พยายามให้น้ำหนักลดนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนสภาพจิตใจก็อย่าไปเครียดอย่าไปกังวลว่าต้องอ้วกหรือเปล่าบางคนยังไม่ได้รับยาเลยอ้วกแล้ว
อ้วกแล้ว <laughs> อ้วก
อ๋อ ตื่นเต้น
ตื่น
นำไป
ตื่นเต้น
เต้นใช่ไม่ต้องกังวลว่าจะอ้วกหรือเปล่าแล้วก็ไม่ต้องวิตกหรือคิดไปเองแล้วก็อย่าเพิ่งหยุดหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตโดยที่ไม่ได้รับรองจากแพทย์ก่อนมาฟังรายการของเราดีกว่าว่าการเตรียมตัวหรือผลข้างเคียงเป็นยังไงถ้าเกิดจิตใจเราพร้อมร่างกายเราพร้อมก็รับยาเคมีอย่างปลอดภัยได้
ก่อนตื่นเต้นอา อืม ค่ะ อืม
ครับ
คือผลข้างเคียงของการทำคีโมค่ะจะสังเกตว่าแต่ละคนผลข้างเคียงไม่เหมือนกันเอาหลักๆเลยอะผลข้างเคียงหลังจากทำคีโมเสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ครับหนึ่งเรื่องคลื่นไส้อาเจียน
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมียาป้องกันคลื่นไส้อาเจียนดีมากๆโอกาสคลื่นไส้อาเจียนน้อยกว่า
ค่ะ
10% นะครับเนาะอันดับที่2เพลียนะครับเพลียพวกนี้เป็นแค่ชั่วคราวนะครับไม่เกิน1อาทิตย์ถ้าพักผ่อนเพียงพอกินอาหารไม่ครบ5หมู่
อ๋อ
นะ
โอกาสเพลียก็จะน้อยอย่าลืมว่าเราเข้ามารับการรักษาดังนั้นเราต้องรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
จะไม่รู้สึกแย่ลง
ค่ะ
สุดท้ายเรื่องผมร่วงหรือว่าที่เรากังวลเรื่องความสวยงามบางสูตรต้องบอกว่าผมไม่ร่วง
ค่ะ อา
ใช่บางสูตรผมร่วงอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับโรคสามารถปรึกษาแพทย์ประจำตัวได้ครับ
ค่ะซึ่งแต่ละคนเขาเรียกว่าผลข้างเคียงจะไม่เหมือนกันเป็นมากเป็นน้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนไหมคะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับก็คือที่บอกไปว่าถ้าเกิดร่างกายเราแข็งแรงดีพอเม็ดเลือดดีพอพักผ่อนเพียงพอผลข้างเคียงก็จะน้อยตาม
ค่ะ
อายุล่ะครับคุณหมอมีผลไหมฮะ
อืม
อันนี้อายุอาจจะมีผลบ้างครับถ้าเกิดอายุเกิน70ปีการรักษาด้วยการเคมีเนี่ยก็ต้องปรับขนาดยาให้เหมาะสมในสภาพอายุและร่างกายต่อไปครับ
อืม
มีไหมฮะคุณหมอแบบนี้ไปปุ๊บคีโมเสร็จตื่นมาเป็นผู้ชาย
ค่ะ
เพราะว่าเซลล์เปลี่ยน
<laughs>
คือมันไม่ได้แรงขนาดนั้น
คีโมอ๋อคีโมคือไม่ได้ฆ่าเซลล์กุดนะฮะ
คือไม่ถึง
เนาะ
ใช่
ไม่ใช่
โอเค
ครับใช่ครับใช่
เออก็ยังเป็นตัวเองอยู่
ก็ยังเป็นตัวเอง
ยังเป็นตัวเ
ไม่ต้อง
อยู่
อง
ห่วงค่ะแล้ววิธีการดูแลรักษาตัวเองอะค่ะหลังจากทำคีโมเราต้องทำยังไง
ฮะ
ครับหนึ่งก็คือทำใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลยสามารถกินอาหารทุกอย่างแต่เน้นย้ำขอให้สุกแล้วก็สะอาดนะครับสุกสะอาดหมายถึงอย่างไรเช่นสเต็กถ้าเกิดเดิมชอบกินแบบกึ่งสุกกึ่งดิบก็ขอให้สุกหน่อย
บ้าง ค่ะ อืม ค่ะ
ฮะ
อันที่2ผักนะครับพวกผักดิบอันนี้อาจต้องเป็นต้มหน่อยผัดหน่อยเพราะเราไม่รู้ว่าผักดิบเนี่ยมันมีไข่พยาธิหรือไข่หนอนอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ
อ๋อ อืม
สุดท้ายคือผลไม้ทานได้แต่ขอให้เป็นผลไม้ที่มีเปลือกนะครับอย่างเช่นว่าส้มแตงโมกินได้แต่ถ้าเกิดกินทั้งเปลือกเลยอาจจะให้เลี่ยงหน่อยเช่นองุ่นที่ต้องกินทั้งเปลือกเลยแอปเปิลอย่างเงี้ยครับ
แอปเปิล พวกเปลือกบางๆใช่ไหมคะ
เปลือกบางๆก็ต้องเลี่ยงหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงเปลือกเนี่ยมันมีปนเปื้อนสาร ปนเปื้อนหรือว่าสิ่งแปลกปลอมอะไรบ้างเนี่ยนะครับผม
อ๋อ ฮะ
อ๋อวันนี้ได้ความรู้มากๆในเรื่องของการเตรียมตัวทำคีโมแล้วก็หลังทำคีโมนะคะขอบคุณคุณหมอชิมมากๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณค่ะ
Subscribe ด้วยนะครับทางช่อง RAMAChannel ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะติดตามได้ใหม่ในครั้งหน้าเราจะพาไปรู้จักเรื่องไหนกันอีกบ้างนะคะแล้ววันนี้ลาไปก่อนกับรายการเช็คเช็คเช็คให้พร้อมก่อนพบแพทย์สวัสดีค่ะ
เช็คเช็คเช็คให้พร้อมก่อนพบแพทย์ สวัสดีครับ